ครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮง ม่วนชื่นครับผม คลิปนี้จะมาตามแนวทางลาวพัฒนาครับผมเนาะ วันศุกร์เด้อพี่น้องเด้อวันศุกร์ที่ยี่สิบสอง เนาะ เข้ามา วันจันทร์ก็เข้าครับผม
สามหมื่นนะ
วันพุธก็เข้า เนาะสำหรับแนวทางลาวขาดปัดครับผม
พุธอาทิตย์ตัวพุธจันทร์
อ่า
พุธจันทร์พุธตัว
แล้วก็เข้ามา อาทิตย์นี้
สามหมื่น
เข้ามาแล้ว เต็มๆเนาะ
มันขึ้นยังก็ออก
เก้าเก้า
สองสองสอง
เนาะล่าสุดก็คือเก้าเก้า เนาะวันพุธที่ผ่านมา
หกเก้า
แต่ว่า
เมื่อไหร่มันจะเป็นมือ
วันนี้เป็นวันศุกร์ เป็นของวันศุกร์ที่ยี่สิบสองนะพี่น้องเด้อ
หกเก้าสอง
นี่เข้าไปแล้ว
สำหรับแนวทาง
เมื่อไหร่
ลาวขาดปัดครับ เนาะเข้าเก้าเก้า ตรงๆเลยพี่น้องเพราะว่าเก้าเก้ามันบริกลับเลย
หกแปดหกมาสามหมื่น
เนาะ อ่า เอาใครที่รออยู่ด้วยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกับทางช่องเนาะพี่น้องเนาะ
แล้วบอกคนนี้บอก
สำหรับ
เออเออ
เลข
เออเออเออ
เขาเขาเรียกเขาเรียกเห็นไหม
ลาวพัฒนา เนาะ เอาวันศุกร์จะมีตัวไหนบ้างรอติดตามไปพร้อมๆกันครับผมสำหรับ
เห็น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 เขา
แนวทางลาวพัฒนาด้วยพี่น้องเด้อ เข้ามา ติดต่อกันวันจันทร์ก็เข้า เนาะสองสี่ วันพุธที่ผ่านมาก็เข้า
แปดแปดเนี่ย
เก้าเก้าพี่น้องเห็นปะ
แปด
อืมเนาะเห็นไหม
โอ้หนาวหนาวหนาว
เนาะเข้า เต็มๆเลยพี่น้องเด้อ เห็นไหม เนาะก็เข้าชุดนี้ถือว่าสูตรกำลังเข่าพี่น้องกำลังเดินดี
กำลังเดินแล้วนะ
สูตรกำลังเดินดีครับ เข้าต่องวดแล้ว
กำลังยางอยู่
สองสามงวดติดแล้วพี่น้อง เนาะ
ย่างผม
ถือว่า
เนี่ยอยู่ไม่แล้ว
กลับขึ้นมาแล้ว เนาะ
ตัวเห็นเราขึ้นมาแล้วเขาว่าต้อง
กลับขึ้นมาแล้วหลังหลังจากห่างหายไปโดน ห่างหายสังเวียนไปโดนพี่น้อง
ดูไม่ดี
เนาะ กลับขึ้นมาแล้วป่านนี้มาเข้าสองงวดสามงวดซ้อนแล้วเรียกเพิ่นหน่อยๆแต่ว่าเขามัดทุโต เนาะ อ่า เอา พี่น้องเนาะ เห็นกันชัดไหม
โอ้โห มันเปลี่ยนที่นั่น เราเป็นแนวทางลาวพัฒนามานะ
เนาะ เอาตามท่านเราพี่น้องเนาะเดี๋ยวต้องรอทำกันเอาวันศุกร์นี้
โอ้พี่น้องมันยาก ปาดโทษปาดโทษ
อืม อืมบ่
อาหัด
บ่นั่นดอก
เออปาดโทษปาดโทษ
ไปพี่น้อง
ทอด
ตั๊กแตนข่อยแห้งแห้งบ่อยากทายอยู่พี่น้องเอ้ย
ตะกะเตียน
เอา
ยังตะกะเตียน ไปงวกไปเห็นพอดีโอ้
อืม ตั๊กแตน
เอามาปล่อยเดี๋ยวนี้พี่น้องเอามาปล่อย
อืม เอาสำหรับวันศุกร์ที่จะถึงนี้เนาะวันศุกร์ที่ยี่สิบสอง
โอ้ โอ้ท่านเดี๋ยวให้เอาตะกะเตียนกับตัวนี้เห็นไหม
อ่า วันศุกร์ที่ยี่สิบสอง อ่า
เอาพี่น้องเห็นบ่นี่ออกอีหยังนี่
อืม
นี่รอบสี่สองก็แตกวันจันทร์เข้าสองสี่ วันจันทร์เข้าสองสี่วันพุธเข้าเก้าเก้า
วันศุกร์เนี่ยหกแปดเนี่ย
อืม
วันศุกร์ก็จะแตกหกแปดนะ
บ่หมดประมาณประมาณไหม
เอา
ศุกร์ที่ผ่านมา
หกแปดเนี่ย
บ่ได้ลงซ่องเด้
เออ
เราจะไปแล้ว
เออแต่ว่าเลขเขา ได้ยินเจ้าเว้าอยู่ว่าเลขเขาวันศุกร์
ตั้งมือก่อนต้อง
โอ้
แต่ว่ามื้อนั้นติดต่อบ่ได้
ติดต่อบ่ได้
อ่าก็เลย
เพิ่นไปเขาป่าอยู่
อ่า แต่ว่าเพิ่นเขาแสดงว่าเขา
เออเรื่อง
สามงวดซ้อนแล้ว
โอ้
เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าล่าสุดก็คือเก้าเก้า
อ้าว ส่งท้ายสัปดาห์นี้
อ่า
คือของวันศุกร์
อ่า
เป็นวันศุกร์ที่ยี่สิบสอง
อ่า เนาะ
ยี่สิบสอง
วันศุกร์ที่ยี่สิบสองได้อพี่น้องเด้อ เพิ่นจะเด่นตัวได้ให้ เนาะถือว่าสูตรกลับคืนมาเข้าแล้ว
อ่า อ่าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องด้วยคนละไลค์คนละแชร์
อืม
เป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องเนาะค่ะเนาะ
อืม ครับ
เอามาเมืองน้ำกันสำหรับแนวทาง เวลามือนี้เพิ่นให้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอ้
เจ็ดคู่เจ็ดหาง
ปาดโท
บนบนบนล่างนะ
อืม
บนล่าง
เพิ่นว่ามีโอกาสแตกบนล่างเลย เอากันแตกพี่น้อง
เจ็ดคู่ตีบาทนี่
เจ็ดคู่
มันสิหลายขึ้นเนาะพี่น้องเอ้ย
บนล่างเพิ่นว่า
มันแม่มันมีอันอยู่มันมี
มันมีตัวเน้นอยู่มันมีตัวเน้นอยู่
เด้
งบหน่อยก็ค่อยเพิ่งเอา ลมแห้งหลายพี่น้องเอ้ย
โอ้ลม
ลมลมแห้งลม
สัญญาณชัดเด่นเลย
ได้บ่น้อพี่น้องเอ้ย
ยินบ่ มื้อนี้ลมแห้งพี่น้องอยู่ไสก็ได้
ไม่เดี๋ยวค่อยไป
บาท
เดี๋ยวค่อยรอรับชมในไลฟ์สดแอดมินแจ๊บอีกก็ได้อันนี้ทีมงานมาหาเองอยู่
อืม
เอ้าสี่หกพี่น้องถ้าตัววิ่งเจ้าวิ่งตัวได้นี่
หืม
โอ้วิ่งเก้า
สูงเข้าไปเลย
ฮะ
เข้าสูงเลย
เก้ากับศูนย์เก้ากับศูนย์แล้วถ้าไผไผมักศูนย์กับวิ่งศูนย์ไผมักเก้ากับวิ่งแล่นเก้า
อืม อืม
เอา จับคู่สี่หก ว่างได้พี่น้องสี่หก เก้าหก ศูนย์สี่ สองสี่ ห่วย แล่นเก่าในที่จัง มีสองสี่ข่อยวงน้ำสูตรเจ้าเว้ย
อ่า
ล่างนี่เลย
อืม
โอ้บุญละ เอฟซีเอามีศูนย์เก้าอยู่พี่น้อง
เขาเจ้าว่า
เออ
แล่นแปดแต่ได้จะมีเก่าๆว่าซั่นเด้
จังวะ
อออกอีหลีเก่าๆพี่น้องเอ้ย
ไปละกับง่วงน้ำเรากันเลยพี่น้องเอ้ย
ข้อยก็งงคือกัน
เอา
ถ้าผู้ใดได้ตัวเดียวนะนะเพิ่นว่า
ถึงเอาเอาถึงเกาะขึ้นมาถึงเกาะหก
ฮะ
หยิบสีแดง
เออซีปิดแดงไว้ศูนย์เก้าเก้าหก
สองตัวที่หัวจักไว้เลย
เฮ้
หก
เอาอีกแล้ว เน้นตัวไหนก่อน
ถึงเกาะเกาะหก
ศูนย์เก้ากับเก้าหก โอ้ชุดเน้นนะพี่น้องเด้อชุดเน้นเพิ่น ศูนย์เก้าเก้าเก้าหก
เพิ่นมีตัวเด่นให้อยู่พี่น้องเพราะว่ามันมีบนมีลางเพิ่นว่าเพื่อมันแตก
อ่า อ่าห้าห้า ทำเขาทั้งหมดทั้งรางก็ถือว่าเป็นกำไรเลยเด้เนาะพี่น้องเนาะถือว่าเป็นบุญเลยเด้
มาขึ้นเนาะมาขึ้นเนาะ
ว่าขาดทุนดอกเพิ่นว่าสูตรเริ่มงับขึ้นมา เขาแล้วสามงวดซ้อนแล้วว่าสั่น
อืม
เนาะ
ว่าหลายหางดอกพี่น้องเพราะว่ามันมีโอกาสแตกของขาดปัดกัน
สาม สามงวดติดแล้ว
โอ้ยเราต้องซื้อสองร้อยแปดสิบบาทยังไม่ไม่ดอกห้าร้อยอยู่
เลย อืม
โอ
ไปก็สิเละแล่เนี่ยมันครบวงจรคือว่าตัวนี้
้ อืม ถือว่า
เก่าเก่าอยู่ใส่พวกว่า
ถ้าถ้าเข้าอย่างนี้ก็ไม่ไม่มีโอกาสหรอกพี่น้องเนาะได้
มันไม่ใหญ่โกหกกับคุณกบนะ
เออ
คิดคิดยังไง
เอาเดี๋ยวมึงวัดทุกอันก่อนพี่น้องได้จักนาทีแล้วครบไป
อืม
ไม่ใหญ่คิดไหมคิดไหม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะเน้นอยู่มันได้นาทีหรือยัง
เอาสำหรับชุดเต็ม
อ่า
มี สี่หก
ได้ไป สี่หกเห็นมึงไอ้เบิดพี่น้อง
เก้าหก
ค่ะ
เนาะ อ่า ศูนย์สี่
อ่าศูนย์สี่
สองสี่
สองสี่
ศูนย์เก้า
อ่า
แปดหก
ตัวกันบ่คือสามสาม เฮ้ยเด่นด้วยกันเบิดอยู่
ตัวโมเมนต์ตัวลำเปาลำเปาลำเปา
ถ้าเป่าจะมา
โอ้ถ้าเป่า
ลำสาม
คือเก่าๆเลยพี่น้องเพิ่นได้มาคู่เดียวเบิ่น
มาก อืม
หามีตัวเด่น
มีแต่ตัวออกไปแล้วดินี่สองสี่สี่สองออกไปแล้วแปด
อืม
ไปแต่ใช้มันก็เลย
ศูนย์เก้าก็ออกไปแล้ว
อืม
อืม
เนาะ โอ้
เอามีตัวเน้นพี่น้อง
อ่ะ
มีตัวเน้นนะ อันงบหน่อยเด้อพี่น้องเด้องบน้อยนะคะ งบน้อยไม่เป็นสีพี่น้อง
เขาตัวพ่อเขาตัวพ่อเลย
สองตัวพ่อ แต่ว่ากับออกนอกวงกบเพื่อกันเด้อพี่น้องเด้อ พิจารณาเอา เอาใครจะจบนั่นแหละ เอาไปก่อนเดี๋ยวยังไงค่อยรอดู เดี๋ยวพี่เจี๊ยบจะ เช็ดไล่สดให้ดูดอกพี่น้อง
อืม
นะคะ ผู้ใดเห็นว่าชัดก็ได้ มันจะมีวันสรุปเพราะว่าวันนี้เออ รูปแห้งไร
อืม
ครบไปที่เด็ดไป เห็นพี่น้อง โอ้ยแรง เมื่อนั้นไปนะครับ ยุปูคมเหมือนตีปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อ่า
ห้าหก
ห้าหก
อ่าแค่นี้
ห้าหกเราจะแปดห้า
อือ
ไว้
ผู้เพิ่นฝันเกี่ยว
ไว้เองพูดนี่พูด
เออ
เพิ่นฝันเกี่ยวเจ้าว่าเจ้าละเมอนี่แล้ว เมื่อไหร่ก็ได้
เออ
อืม เอา มานั่งจับให้แน่ เน้นไปที่
นะ
เก้าหก
ทุ่งเก่า
กับศูนย์เก้าเท่านั้น
อยู่ด้วยไปเลย
เลยไป
เอาให้รวยไปเลย
อืมไปน่ะ
เสียเวลา <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยแคปหน้าจอเด้อใครที่เข้ามาเนาะ คนรออยู่พี่น้องเนาะเพราะว่าเลขเพิ่นเข้าสามงวดติดแล้วสำหรับลาวพัฒนา เนาะ ทางช่องให้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ เนาะพิจารณาเบิ่งเอา ตัวเลขแนวทางตัวนี้ เนาะเพิ่น คิดค้นขึ้นมาก็เป็นเลขสูตร เลขสูตรเลขคำนวณเนาะพี่น้องมีเข้ามีหลุด เนาะ แต่ที่สำคัญแตกตื่นให้ห้ากับเลขก็นี่แหละลาวขาดปัดดีที่ทางช่องได้เฮ็ดลาวก็ย้อนว่าลาวของเพิ่นนี่แหละแนวทางของเพิ่นนี่แหละ
เมียเล่าอยู่น่ะ
อ่า ก็ตะกี้ก็บ่เฮ็ดจักเที่ยแต่ว่าเพิ่นว่าเลขเพิ่นเข้าดีก็เลยเอาแนวทางของเพิ่นมาลงช่อง ก็เข้าอีหลีพี่น้องเนาะก็มีช่วงหนึงที่หลุดไปโดนแน่ เนาะกลับขึ้นมาเขาแล้ว
เย็นหนึ่งหุ่นละ
อ่า สูตรสูตรกลับขึ้นมาแล้ว เนาะเอาไป พิจารณาเบิ่ง เนาะผู้ใดมักตัวใดที่ว่าตรงใจกันก็จังเน้นเอาพี่น้องเด้อแต่ว่าอันนี้ให้เป็นแนวทางซะก่อน เอาไปเบิ่ง อ่าให้เลือกเอา
มันกระสือมันกระสือดิ
เออมักก็ซื้อบ่มักก็ก็ผ่าน เนาะอ่าสำหรับตัวที่เพิ่นเน้นอาจจะถือใจบ่ถือใจ ก็พิจารณาเบิ่งเอาแต่ว่า ให้อยู่ในกรอบนี้ เด้อมีโอกาสเพิ่นว่า ว่าคิดคำนวณได้พี่น้อง
ถ้ามาเศร้าเขาเขาบ่ซื้อดิ
อ่า <laughs> คือแอดมินนี่ก็คิดว่าเป็นคำนวณว่าเป็นมีแต่ทายถ้ำ เนาะทายถ้ำเอาตัวเลขฝากตอน เอฟ ซี อยู่ทางอื่นทางไกลที่อ่า บ่ได้เห็นนะขั้นตรงใจกับอาจารย์ที่เพิ่นให้มากะ ถือว่าตรงกันแล้วก็ ก็เน้นๆจักหน่อย ฝาก เอฟ ซี สุขุสุขคนสำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันศุกร์ที่ยี่สิบสองนี้โดยพี่น้องเด้อ สี่งวดติดไหม เนาะรอติดตามกันแต่ว่าตัวเน้นๆก็คือเก้าหก แล้วก็ศูนย์เก้า ขาดปัด เนาะ อ่า ตัวชุดวิ่ง ใครอยากวิ่งก็คือวิ่งเก้า
ตัวเดียวแล้วอย่างนั้นนะ
เน้นเน้นเก้าเนาะร่องศูนย์ อ่า
ถึงเก่าเนี่ย
อ่าโอ้จับคู่ใส่กันเลย
ถึงเก่า
โอ้อาแสดงว่าวิ่งเก้าวิ่งศูนย์นี่จับคู่ใส่กันศูนย์เก้าเก้าศูนย์ นักนักจักหน่อยเน้นเน้นจักหน่อย เนาะ ตามนั้นขอให้มีโชคมีหมานนำกันขอให้มีลำลำเรื่อยๆเป็นเศรษฐีไปด้วยกันครับผมสำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชม รับฟังทางช่องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ